สวัสดีค่ะ วันนี้กองสวัสดิการสังคมได้รับมอบภารกิจจากรองศาสตราจารย์วิรศักดิ์ฮัดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ให้นำเตียงไปมอบให้กับผู้ป่วยหมู่ที่ สิบหก นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกเบื้องต้นในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มีบริการส่งถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยจ้ะจ้ะขอบคุณนะคะคุณลุงรักษาสุขภาพนะ ค่ะ หากท่านใดประสงค์จะขอใช้บริการเรื่องกายอุปกรณ์ เช่นเตียงผู้ป่วย walker หรือว่าอุปกรณ์นะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยในหมู่ของท่านนะคะ ท่านสามารถประสานไปที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามในหมู่ของท่านได้นะคะ หรือว่าโทรไปที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งเก้าหนึ่ง สองเก้าเก้าสาม กองสวัสดิการสังคมค่ะ